บารมีเจ้าพ่อแก้ว บางบุญนาคอย่าลืมนะคะของเรานั้นยังมีแหล่งถ่ายรูปได้เช็คอินเยอะแยะเลย สวยงามมากเนาะน้องเบิร์ตเนาะ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวบริเวณซุ้มตรงนี้นะ
ค่ะ
เราก็มาถ่ายรูปกันได้เก็บภาพบรรยากาศงานประเพณีแห่เจ้าพ่อแก้วบางบุญนาคนะประจำปี
ได้
2564 ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ไม่ได้ว่าแสดงกันแบบง่ายๆ จับแล้วก็วิ่งกันอย่างเดียวไม่ได้ถ้าอย่างนั้นไม่มีความสามัคคีนี่ชนกันได้เลย นะ สวยจริงๆ
ต้องมีการฝึกฝนกันนะคะ สวยงามจริงๆนะ